สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ โอ้มื้อนี้น้ำก็ขึ้นหลายพี่น้อง บ่าวดอนก็หังก็มาครับโอ้น้ำก็มาขึ้นหลายแท้ แต่สิฮอดเก่าแล้วพี่น้องน้ำโขงครับทางหนองคายครับ โอ้ขึ้นไวแท้บ่ ขึ้นคักขึ้นแน่แท้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ใกล้ถึงใกล้ถึงเก่าแล้วครับเหลืออีกขันนึงครับถึงเก่าครับ มีคนไหลมองหลายพี่น้อง ลงมองบ่าวดอนอยู่ทางนั้นครับเพิ่นกำลังไหลมาครับ ไปยังมาถึงล่วงมองพี่น้อง นี่ล่วงมองฝั่งลาวก็มีครับ ไปพี่น้องไปล่วงมองครับ ครับ มองล่วงมองบ่าวดอนอยู่ทางนาครับ ไปไปเบิ่งไอ้ชายเฮ็ดมองน้องกันบ่ครับพี่น้อง เขาเฮ็ดมองอย่างน้อยเนาะเดี๋ยวบ่าวดอนสิพาไปเบิ่งครับ เขาเฮ็ดมองไหม มาเบิ่งอ้ายแล้วเฮ็ดมองครับ มองอย่างอ้าย มองจากเส้น
ดังหน้าสิบแปดดังหลังเก้า
สิบแปดกับสิบแปดเส้นกับเก้าเส้นเนาะ
สิบแปดเส้นกับเก้าเส้น
อืมเฮ็ดไม่เลื่อยแต่ว่ามองวะ
บ่ไม่เรื่อยเลย
มองมันตัวสร้างมันตัวเนี่ย
ไป บ่เฮ็ดมันทันป่า
สร้างนี่มันนี่พี่น้องนี่สร้างนี่ก็ได้
เฮ็ดมันทันป่า เก้าหลายมันขาดหลายมันบ่ก็บ่ได้ไม่เรื่อย
ขาดอยู่เลยที
อืม เฮ็ดเอาบ่
กออยู่ตลอดเนาะแล้วเนาะ
เฮ็ดเอาก็บ่ลงทุนบ่หลายปานใด สองสามพันก็แล้วแล้ว
อืม
สองตัง
ลงทุนเท่าใดเนี่ยสองสองตอนเนี่ยสอง
ลงตอนประมาณ เออสามพันนี่แหล้ว
สองตอนสามพันเนาะเฮ็ดเองนี่สองตอนสองร้อยเมตรเนาะความยาว ประมาณสามพันครับ
อ่า ลูกครบก็ พันหนึ่ง
อืม
ซื้อมองยังก็ ตีไว้สามพันเป็นเซ็ตตึกปั๊บตึก
อืม พร้อมตึกสามพันเนาะ ว่าสิบแปด เบอร์ยังเนี่ย
สี่สิบ
สิบแปดเบอร์สี่สิบ เก้าเด้
เจ้าหา
เบอร์เก้าห้าเก้าเบอร์เก้าห้า คอยละมักสามสิบว่ะ คอยสามสิบเด้
สามสิบมัน ก็ดีกันแล้วมันก็อยากออกฮึกเนี่ย
อืม
มันจะฮึกเนี่ย
แน่เนาะ
อืม
ก็พอดีแล้วนี่
นี่นะเจ้าหาเนี่ย
เนาะ เมียน
พอดีมา
เบอร์สองห้าพอดีเยอะ
ตอนไอ้ไอ้ ไอ้นั่นแรกเบอร์สามสิบ
อืม
แล้วมันจะฮึกเกือบซ้ำกับตัวนี้พี่
สี่สิบเบอร์สี่สิบเนาะสิบแปด
อืม อ๋อนี่พอดีว่ะอันนั้นมันจะฮึกฮึกมันบ่จากนั่น
อืม
แต่มันบ่ถือปลาแต่มัน
อืม
นี่พอดีแล้วนี่ เจ้าหาพอดีว่ะ
สิบแปดเส้น เบอร์สี่สิบ เข้าเส้นเบอร์เก้าห้า ความลึกของแปดสิบแปดจักตา
เฮ็ดแปดตา
แปดตาบ่ ความลึกของสิบแปดแปดตา เก้าเด้ ความลึก
เก้าเศร้าตา
เก้าเศร้าตา
เศร้าตาก็เม็ดแปดสิบ
อืมเม็ดเม็ดแปดสิบ นี่นับจากตาเนี่ยสิบแปดเส้นนี่ สิบแปดเส้นนับจากตา
สิบแปดเส้นก็ลงเก้า
สิบแปดเส้นนับเก้าตา
เออ นับเก้าเขาก็ลงกองป้อม
ของป้อม
สิบตัว
ของป้อมตาหนึ่ง
นับเออ
เห็นบ่
บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
นี่ตาสิบ
ตาที่สิบเอาไปกองป้อม
กองป้อมนี่
อืม ตาน้อยนับจากตาก็
ตาน้อยก็
ตาเก้า
แต่เขาก็บาสองตาต่อตาหนึ่งสองตาต่อตาใหญ่ตาหนึ่ง
อืม นับจากตา ยังไปนะ
เก้าเก้าเก้าเขาก็รับเก้าคู่ขึ้นตัว
เก้า เก้าเขานับ สิบแปดป่ะ
ฮะ เก้าคู่สิบแปดนะ
เก้าคู่สิบแปด
อืมตาน้อยเก้าคู่นะสิบแปดสิบแปดตา
อืม อืม ตาน้อยนับสิบแปด
อืมสิบแปดตา
ตาใหญ่นับเก้า
นี่นับเก้า
อืม ครับ เสือกเบอร์เฮ้ยนี่
เบอร์สามสิบ
เบอร์สามสิบเสือกเขียวนั่นเบอร์สามสิบ
ตัวใหญ่นี่นะตัวนั้นเบอร์
ตัวใหญ่ ตัวสีเขียวนี่เบอร์เศร้า
เศร้า เศร้าเศร้าสามเศร้าสอง
อืม ครับสร้างนี่ สร้างนี่ก็เฮ็ดมันคือกันครับ ไม่สู้เงาเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบห้า
ไม่สู้เงาแปดสิบห้าครับ ป้อมนี่ใส่ตัวเก่าตัวนี้เอาตัวเก่ามาเฮ็ดใหม่ก็ได้
ตัวเก้า
ใส่ตัวเก่า
ตัวเก้าเขาคัดเอาตัว
อืม
ไอ้ ใหญ่ๆ
ตัวตัวใหญ่ๆตัวมัน
ตัวใหญ่ตัวสมบูรณ์ตัวน้อยๆนี่เขาก็มาคัดเอาตัว
ดีเนาะบ่ได้ บ่ได้ซื้อใหม่
ไม่ซื้อเขาคัดเอา
เพื่อเทื่อนี่มีแต่ทิ่มบ่ดิ อันนี้เอาเก็บไว้ใส่ใหม่ก็ได้
เขามาคัดเอาเอาเสมอกันง่ายๆได้คือกันนะเป็น
อืม นี่แหละครับคือมองสองสันไหลแม่น้ำโขงครับ สร้างนี่มาครับ มาขึ้นในเงินจากพันมาขึ้นนี่
เงินพัน
เงินพันหนึ่งครับขึ้นละพันเก่าแล้ว
มันมองตอนนี้มองเก่าแล้วมองตอนตัวเฮ็ดไม่เนี่ย
<laughs> มองเข้าไปกันได้อยู่ขึ้นละพันอยู่
มันมองไม่คือสี่หน่วย
ขันแม่งขันแม่นมองไม่สิได้หลายกว่านี้มั้
นี่แล้วไม่มองตาขาดเนาะ
อืม นับไปเก้าตา ตาน้อยนับสิบแปด ตาใหญ่ นับเก้าตาตาที่สิบเอาไว้กองป้อม นะครับ ปลาไหลพี่น้องแต่ว่า กลางเว้นไม่มีปลากลางคืนมีปลา ปลามากกลางคืน
ขึ้นแล้ว ช่วงเว้นกับช่วงตีสาม
ขึ้นมาช่วงประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนาะ
อืม
รอบสองมากกับมาตีสามปลาเมื่อคืนนี่ครับ
ปลามันขึ้นตีสาม
แต่ว่ารอบกลางเว้นนี่บ่มีเลยครับเงียบเลยน้ำขึ้นไว้ น้ำ น้ำโขงขึ้นไว้ครับมื้อนี้ นี่ครับคือการทำมองไหลแม่น้ำโขง
ขึ้นมากก็ ขึ้นมากกับว่ากี่คนก็ได้แค่มันขึ้นมาได้สองสามคน
อืม เวลาล่ำถึก สอง
สองสองสามลำสามลำสี่ลำเท่านั้นนะหมดละ
ถึก ถึกถึกสี่ล่ำเบิดละ แต่ว่าตัวปลาตัวงามเนาะ
ปลา
ถ้าเก้าเส้น
สองตัว สองตัวโลไป
สองตัวโลกว่า ปลางามช่วงนี้ปลาหมูก็อีกเบิดแล้วเนาะ พวกปลาหมูใหญ่นะ
บน บ่เนี่ยอาจจะมาไม่อยู่เท่านี้
อืม คือว่าเบ้อน้ำบ่ขึ้นไวดิ
บักหลายๆคือปีนั้นมันมาดิ ปีคู่กี้ได้นะ
<laughs> ยังบ่ถึงยามมันบ่
บักกัน บักหลายๆบักกัน
อืม เก้าเส้นติ
บัก แปดสิบเก้าสิบกิโลนะลองเดียวนะ
อืม
เราได้ปีทั้งคู่นะ
แม่น มองสองสั้นก็ มีสามเส้นนะครับเส้นบนมีสามเส้น เส้นหนึ่งก็ เก้าเส้นเส้นหนึ่งก็สิบแปดเส้น เส้นข้างบนใหญ่ๆนี่ เส้นสู้ไม่ปลอมยักปลอม
จากความ
นะครับ การสู้มองไหลแม่น้ำโขงครับ บ่ลึกครับลึกก็กู้ยากเอาแค่ ประมาณเมตรเท่าใดนี่
อะไรก็ยัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แปดตาแปดตากับสิบแปดเส้นแปดตาเท่าไหร่
ประมาณเมตรกว่า
เม็ดอ่า เม็ดหกสิบ
ประมาณเมตรหกสิบ
เม็ดหกสิบไป
แล้วแล้วก็เหลือประมาณเมตร เศร้านะคนว่า
เอาหลายไปดิ
เออ
เอาง่ายว่าได้ตัดจิ้มสี่ตาเนี่ย
เออ อืม
ซื้อมาสามตามา
อืม
เอาแค่แปดตาตัดจิ้มสี่ตา
แต่ที่มีสีตา
ว่ามาเก้าตา มาเก้าตามันฮะ
เลือกเลือกพวกบ่ เลือกพวกบ่
เลิกโพด
กูยาก
มันบ่หลัน
อืม ถึงปลาลันแล้วเนาะ
มองเงามันบ่หลันนี่
อืมมองเลือกบ่หลัน
มันบ่หลันมัน ตัวนึงก็ท่วงตัวนึงก็ท่วงบ่
อืม
ต่ำมันสิมันบ่จากหลัน
ถึงปิ้นแล้วเนาะ
อืมอันนี้น้อยๆมันเห็นว่า ต่ำมันสิปั๊บมันก็ตื่นๆมันก็ พลิกปั๊บต้นอย่างเออ
หมุนรถ อืม
หลัน สังเกตแล้วดิ
ปลาแค่แล้วมักทั้งสั้นนะ พวกปลาแค่มักหลันเนาะ
ยังว่า ถามสร้างไงแล้วสร้างไงว่าจะไปเฮ็ดเก้าตาเก้าตามันบ่หลันมันเลิก
อืม
มันเลิกแล้วมันท่วงหน้าท่วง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 ล่าง
อืม
ปามสิบ่หลัน
อืม การสูบมองต้องให้มันหลันพร้อมมาปลาจังสิอยู่ดี
แปดตา
ปิ่นเบิ่มแล้วเนาะ
โอ้ยแปดตามันบ่เลิกปีนเบิ่ม
อืม
เชิญแตกรถ หลันรวมรถตีนก็ฮอดบ่ดิน
อืม
ต้องปลามันจะเลิก
เฮ็ดจาก
บ่ใครกัน
ปีนี้ปีนี้เฮ็ดจากสุดละม่อง
ห่วย มันไปเรื่อยๆเฮ็ดไป เรื่อยๆ
อืม
มีขายเนี่ยก็เก็บทอดไว้เฮ็ดไปเรื่อย
ได้ปลามามาเฮ็ดมองไหม
เมื่อใดก็ ได้มื้อใดได้หลายสองสามพันก็หักไว้พันหนึ่ง ไว้ได้เฮ็ด
อืม หลังจาก แล้วปลาแล้วก็เบิดยามเป็นบ่ปลาเนี่ย
บ่มีเบิด
เบิดยามบ่เป็น
เบิดยามมาเป็นหรอก มาตลอด นั่นมันแรงน้ำใสอัน
อืม อืม
เห็นบ่เห็นหาดพุ่น
อืม
ยังได้ปลาเสย
น้ำโขงว่าเบิดยามบ่เป็นครับหาปลา แต่สมัยก่อนนี่แต่ว่าน้ำขึ้นเอาเหือขึ้นแล้วเนาะ มื้อนี้น้ำขึ้นเท่าใดแฮ่งมีปลา
แรงน้ำขึ้นบ่มีปลาจักที
มีหลายโพดแต่ว่าเพิ่นบ่หา
เพิ่นย้าน
อืม
ไปเฮายังไป
ตะกี้มีไม้หลายหลายๆเนาะตะกี้เนาะ ไม้หลายๆของมื้อนี้ฮอดบ่มีจะไปใส่เบิดไม้ก็ได้
มีก็บ่หลายมีก็บ่นั่นบ่เดียวก็เบิด
อืม นอนกินอยู่นี่เลยตัวนี้บนบ้านเพิ่นครับนอนกินอยู่นี่ นอนอยู่นี่ตลอดบ้านบ่เมื่อจักเทื่อ เพราะมันน้อยๆหลังครับอยู่นี่ครับ นี่แหละครับคือสู้หม้อสองสั้นครับ ไหลแม่น้ำโขงครับสิบแปดเส้นกับเข้าเส้นครับ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้องเด้อฝากกดติดตามช่องบ่าวด่อนคนโก้น้ำนะครับ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับนี้แหละครับสวัสดีครับ